มืดๆเนาะ ส่งเปิดแฟลชนิดนึง โอเค ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะกับหลายๆท่านนะครับซึ่งก็ ตรงกับวันพระและเป็นวันมาฆบูชานะครับ ก็เช่นเคยนะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมเองก็ได้มาทำการไลฟ์สดนะครับแล้วก็ แนะนำนะฮะทุกขั้นตอนเกี่ยวเรื่องการปลูกหมากกับโกโก้นะครับวันนี้ก็เช่นเดิมนะฮะแต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ผมเองเนี่ย ก็อยากจะนำพานะครับในเรื่องของทักษะหรือความรู้นะครับที่จะมอบให้กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือทุกท่านที่ชมไลฟ์สดนะฮะหรือแม้กระทั่งเราชมย้อนหลังนะครับผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมมา พบปะพูดคุยนะครับมาทำการไลฟ์สดเนี่ย มันก็จะช่วยกับหลายๆท่านได้เหมือนกันนะครับไม่มากก็น้อย นะอย่างเช่นตัวผมเองนะครับอย่างน้อยๆเหมือนที่เราขึ้นหน้าจอไปนะครับว่าวันนี้ผมมี4เทคนิคนะฮะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมันก็มีหลากหลายนะครับในเรื่องของ4เทคนิคนะครับแต่วันนี้ เป็นวันพิเศษนะครับซึ่งผมเองก็จะผสมผสานนะครับในเรื่องของอาชีพด้วย นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ ผมนะฮะนายลวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับก็ ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นธุรกิจอาชีพที่ผมทำมาอย่างหลายๆท่านก็อาจจะเข้าไปดูในเพจบ้างนะครับแล้วก็ เข้ามารับชมรับฟังผมบ้างนะฮะในไลฟ์สดนะครับนั่นก็คืออาชีพ เกี่ยวกับโกโก้และหมากสูงตูดแหลม โกอินเตอร์หน้าขาวนะครับ ก็อย่างนี้นะฮะว่าการที่เราเนี่ยจะทำธุรกิจอาชีพนะครับทุกรูปแบบนะครับแม้กระทั่งทุกท่านที่ชมไลฟ์สดผมนะครับหรือว่าทุกท่านที่ชมย้อนหลังนะครับมันก็จะขาด ไม่ได้เลยนะครับใน4องค์ประกอบนี้นะครับถ้า เราทำธุรกิจอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพประจำอาชีพราชการหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับมันก็ต้องมี4องค์ประกอบตัวนี้เข้าไปนะครับอย่างเช่นข้อ1นะฮะเขาบอกว่าการที่เราเนี่ย มีธุรกิจอาชีพของตัวเองนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราจะต้องเป็นคนมีความฝันนะครับ มีความฝันนะฮะ ความฝันในที่นี้นะครับมันก็หมายถึงว่าตัวเรานั่นแหละครับ นะผมยกตัวอย่างนะครับว่า ท่านที่รับราชการนะครับท่านก็คงจะมีความฝันในตัวท่านเองนะครับว่าเราอยากมีตำแหน่งสูงขึ้น อยากมีรายได้มากขึ้นนะครับนี่ก็ตัวหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่ามันคือความฝันของเรานั่นเอง นะครับแต่จะทำยังไงนะตรงนี้มันก็เป็นเทคนิคที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ นะครับเพราะว่า หรือบางท่านเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพเกษตรกร นะครับที่ปลูกพืชนะไม่ว่าเป็นพืชชนิดไหนก็แล้วแต่นะฮะเราเองก็ต้องมีความฝันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเวลามันเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับมันน่าจะได้เยอะเพราะมันส่งผลในเรื่องของการเงินเรามันจะได้มากขึ้น นะครับนั่นก็เรียกว่าความฝันเหมือนกัน นะครับหรือว่าท่านที่ทำในเรื่องของ บริษัทเอกชนนะครับหรือวิสาหกิจท่านก็ต้องการเงินเดือนให้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นนั่นเขาก็เรียกว่าความฝันนะครับที่เราอยากได้ แต่การที่เรามีความฝันสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องมีองค์ประกอบให้มันครบ นะครับในเมื่อเราฝันแล้วนะครับ <coughs> ความฝันทุกอย่างที่เราฝันเนี่ยเราก็ต้องมีความกล้าในตัวเองด้วย นะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนนี้เนี่ย ผมทำธุรกิจอาชีพในเรื่องของการส่งเสริมโกโก้และหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวตัวนี้นะครับผมเองนะฝันว่าทางผมเนี่ยอยากจะ มีบริษัทที่เติบโตขึ้นนะครับมีชื่อเสียงใหญ่ขึ้นและนี่ก็เช่นกันนะครับเป็นความฝันที่ผมจะต้องเอาความกล้าตัวนี้เข้าไปบวกด้วยนะคือไปช่วยนะครับไปช่วยให้ความฝันเนี่ยให้มันเป็นความจริงขึ้นมานะทำยังไงครับอย่างเช่น <coughs> สมมุติว่าตอนเนี้ยเราเนี่ยมีอาชีพส่งเสริมในเรื่องโกโก้นะผมเองก็ต้องทำความฝันของตัวเองนะครับในการที่เรามีธุรกิจตัวนี้อยู่นะครับก็คือโกโก้นั่นเองอย่างณตอนนี้นะฮะเมื่อ อดีตที่ผ่านมานะครับปี 2561 นะผมเองก็เริ่มมีการ ส่งเสริมอาชีพในการที่ปลูกโกโก้นั่นแหละครับเพราะว่าผมฝันว่าอยากจะเปิดบริษัท มาละนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนี้อยู่นะครับว่า ในการที่ผมทำความฝันของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องกล้าลงมือทำนะก็คือ ส่งเสริมแล้วต้องรับซื้อผลผลิตกลับคืนนะครับเพื่อ จะต้อง ส่งออกนะครับหรือว่าทำการแปรรูปนะนั่นก็เป็นการที่เราเนี่ย ฝันแล้วเราก็ต้องมีความกล้าทำในสิ่งต่างเหล่านี้นะครับฉะนั้น ผมเองก็อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่า ธุรกิจอาชีพหรือสิ่งต่างที่เราทำเนี่ยนอกจากมีความฝันของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับเราต้องมีความกล้ากับตัวเราเองด้วยนะกล้าที่จะมุ่งมั่นนะครับกล้าที่จะมีความตั้งใจในการทำอาชีพของตัวเองนะครับเพื่อให้มันประสบความสำเร็จนะครับถ้าเราขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปนะครับในเรื่องความฝันหรือความกล้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จฉะนั้น สิ่งต่างพวกนี้นะครับที่ผมเนี่ยวันนี้ก็เข้ามา สอดแทรกนะครับในเรื่องขององค์ประกอบความรู้ด้วยในตัวนะครับก็ฉะนั้นก็บอกกับทุกท่านได้เลยว่าเราจะต้องทำ นะครับอย่างตอนนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับว่า ผมเองก็เริ่มนะฮะเริ่มมีการส่งเสริมอาชีพอย่างต่อเนื่องต่อเหมือนเดิมก็คือเรื่องของโกโก้นะครับฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ สนใจอยากปลูกนะครับหรือว่าท่านที่ปลูกแล้วเนี่ย เราอยากมีเพิ่มเติมนะครับปลูกไปแล้ว3ไร่5ไร่10ไร่อยากจะปลูกเพิ่มนะครับก็ยินดีนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ096 935 2462นะครับก็ ฝากทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็เปิดบริษัทตัวนี้มานะครับก็เข้า6ปีแล้วนะครับเราเองก็ ทำความฝันให้เป็นความจริงนะครับจากอดีตที่ผมเคยส่งเสริมแล้วก็เป็นในเรื่องของร้านค้านะครับผมก็ฝันว่าอยากจะมีบริษัทสุดท้ายก็เป็นตามที่ผมฝันเพราะอะไรครับผมมีความกล้าที่จะต้องทำกับมันนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่ตั้งใจทำอย่างนี้อยู่ตลอดต่อเนื่องนะครับก็ ทุกท่านทั่วไปด้วยนะครับที่ท่านชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะครับท่านที่อยากปลูกโกโก้นะฮะหรืออยากปลูกหมากนะครับก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยผมเองนะครับก็จำกัดในเรื่องของโควต้านะครับโควต้าในการส่งเสริมปลูกนะครับก็จำนวนแค่ 1,000 ไร่แค่นั้นนะครับที่เราเนี่ยอยากจะจำกัดขอบเขตของเราเองนะครับเพื่อการดูแลพี่น้องเกษตรกรนะฮะให้ ครอบคลุมมากกว่านี้นะครับเดิมทีเราเองก็มีลูกไร่อยู่แล้วนะครับแต่ก็ พอประมาณนะครับแต่คราวนี้ในเรื่องของวงการธุรกิจอาชีพเนี่ยโกโก้นะฮะ ก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ เผยแพร่กันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขาดตลาดนะครับทั้งสอง product เลยนะฮะทั้งเรื่องของโกโก้และก็เรื่องของหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวตัวนี้นะครับ ผมเองก็เลยจำเป็นนะครับที่เราจะต้อง สร้างความฝันของตัวเองนะครับให้เป็นความจริงก็คือกล้าที่จะต้องส่งเสริมต่อนะครับก็ทุกอย่างมันไม่ใช่อุปสรรคนะครับเหมือนพี่น้องเกษตรกรทั่วไปนะฮะหรือว่าท่านที่ทำอาชีพประจำอยู่นะครับถ้าท่านฝันอยากมี รายได้เสริมนะครับท่านฝันอยากมีในเรื่องของการเงินที่มันมากขึ้นนะฉะนั้นเราจะต้องกล้าลงมือทำนะครับเราจะต้องกล้าที่จะปลูกนะครับปลูกโกโก้หรือว่าปลูกหมากนะตัวนี้ผมก็เน้นย้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมเองก็ยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ลงตรวจแปลงลงเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรอยู่ตลอดนะครับไปทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะทั่วทุกภูมิภาคภาคใต้นะครับภาคกลางภาคเหนือแล้วเราก็จะขึ้นภาคอีสานนะครับอันนี้ก็เป็น step ที่ผมได้วางเอาไว้นะฮะที่ผมยังทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อองค์กรนะเพื่อบริษัทแล้วก็เพื่อพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับก็ ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นท่านปลูกโกโก้อยู่นะครับท่านก็สามารถเอาหมากนะฮะหมากที่ด้านข้างผมตัวนี้เนี่ยเข้าไปแซมปลูกได้เลยนะครับมันก็มีรายได้ทั้งสองทางนะครับทั้งเรื่องหมากและเรื่องโกโก้นั่นเองนะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ 096 935 2462 นะครับเพราะว่าผมเองก็ส่งเสริมอาชีพอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดและตอนนี้เราก็ยังส่งเสริมอยู่นะครับเพื่อให้มัน ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นแล้วก็ให้ธุรกิจมันกว้างขึ้นนะครับพร้อมกับในเรื่องของ พี่น้องเกษตรกรที่อยากมีรายได้เพิ่มเติมนะครับหรือว่าท่านที่สนใจอยากปลูกนะครับก็ ยินดีนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะฮะชมไลฟ์สดสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตรงนี้ผมมั่นใจว่ามันมีประโยชน์กับพี่น้องทั่วๆไปนะครับหรืออาจจะเป็นวิทยาทานนะครับที่ดีให้กับทุกท่านที่มีอาชีพอยู่แล้ว นะครับที่อยากมีรายได้เสริมนะครับหรือท่านที่อยากมีรายได้ประจำนะมันก็สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่ผมเนี่ยมีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับและเราก็ทำมาอย่างตลอดนะครับ เข้าหาพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยอยู่ตลอด นะแล้วก็ ว่างเว้นภารกิจก็ เราเองก็ทุกพื้นที่ผมก็ต้อง มาพบปะพูดคุยในการไลฟ์สดนะครับเพื่อบอกกล่าวแล้วก็ให้เทคนิคหลายๆอย่างกับผู้ที่อยากประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะก็ตรงนี้ นอกจากการที่เรามีความฝันแล้วนะครับเราก็ต้องมีความกล้าไปในตัว นะ ต่อไปนะครับถ้าเรามีความกล้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือการที่เราต้องตัดสินใจ นะครับต้องตัดสิน ใจเลยนะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับหรือเราต้องตัดสินใจว่าเราอยากจะปลูกโกโก้นะท่านก็ไม่ต้องลังเลครับเราอยากจะปลูกหมากท่านก็ไม่ต้องลังเลครับเราตัดสินใจปลูกไปเลยฮะ แต่การปลูกทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเมื่อวานที่ผมไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับทุกท่านนะครับว่ามันก็มีองค์ประกอบของมันและมีขั้นมีตอนของมันนะครับฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นในเรื่องของวิชาการให้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ดู พร้อมกับ ให้คำแนะนำนะครับกับทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าการที่เรา
เขาค้อ
อ๋อ
ขอเบอร์โทรเขาล่ะ
โอเคครับก็พอดีผมมองไม่เห็นนะอันนี้ก็ทางคุณประยูนนะฮะคุณประยูนอยู่เขาค้อนะครับคุณประยูนนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับท่านก็ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันหลังไมค์ได้นะครับเดี๋ยวผมเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะมอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือเป็นหมากนะท่านที่อยากจะปลูกเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับเพราะว่าผมจะทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำนะครับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเนี่ยเราทำมาอย่างต่อเนื่องแต่ปี61อย่างที่บอกนะฮะก็จากร้านค้ามาเป็นนิติบุคคลปี62นะครับเราก็จดทุนทะเบียน1ล้านบาทพอปี65เราก็เพิ่มทุนทะเบียนเป็น5ล้านบาทนะครับจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังทำอาชีพนี้อยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นให้ความมั่นใจนะครับในการที่เราตัดสินใจลงไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าความฝันนะความกล้าแล้วเราก็ต้องตัดสินใจ การตัดสินใจตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับทุกท่านขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกร ว่าเราเนี่ย จะตัดสินใจยังไง ตัดสินใจปลูกเลยนะครับเจอปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันหรือตัดสินใจที่อยากจะขายผลผลิตให้กับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเราก็โทรมาคุยกันนะผมเองก็ยินดีนะครับเพราะว่าผมอยู่ในสายอาชีพตรงนี้มาตลอด6ปีจะเข้า7ปีจะถึงนะครับก็ให้ความมั่นใจนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากคุณประยูนนะฮะที่เราคอมเมนต์กันนะครับว่า ท่านก็สามารถที่จะทิ้งเบอร์โทรให้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะโทรพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะครับเพราะตอนนี้ผมเองก็อยากจะมอบ ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ยให้กับพี่น้องทั่วๆไปหรือพี่น้องเกษตรกรด้วยนะท่านมีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการเกษตรนะครับในเรื่องของปลูกหมากปลูกโกโก้ก็ผมก็ยินดีนะครับยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกท่านด้วยนะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับและจากนี้ต่อไปในการส่งเสริมอาชีพผมก็ต้องเดินหน้าต่อนะครับก็คือแต่เราจะจำกัดในเรื่องของขอบเขตนะครับจำนวนก็คือ 1,000 ไร่นั่นเอง นะ 1,000 ไร่ของอาชีพส่งเสริมนะครับมันจะได้อยู่ในโควต้าที่เราควบคุมได้นะครับถ้าเราส่งเสริมอาชีพตรงนี้เนี่ยแล้วเราส่งเสริมไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหาของระบบนะครับก็คืออาจจะเยอะเกินไปดูแลไม่ทั่วถึงเกิดปัญหากับพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะฉะนั้น ในการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรในวันนี้ที่ชมไลฟ์สดหรือท่านชมย้อนหลังเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่ผิดพลาดนะครับเพราะว่าผมเองดำเนินธุรกิจตัวนี้มาก็6ปี7ปีเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ บอกทุกอย่างให้กับเราว่าเราจะเดินไปทางไหนและเราจะทำยังไงต่อนะฉะนั้น ให้ความมั่นใจด้วยนะครับกับทุกท่านและพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่าการตัดสินใจตรงนี้เนี่ย มันจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรเหมือนที่ผมทำตั้งแต่ปี61มาถึงตอนนี้เข้าสู่ปี2567นะนี่ก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่า ในการทำธุรกิจอาชีพนะครับหรือหลายท่านที่ ทำอยู่แล้วไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือท่านขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป ท่านก็ลองกลับไปย้อนดูนะฮะข้อหนึ่งที่ผมเคยพูดไปเมื่อสักครู่นะความฝันเป็นยังไงนะครับความกล้าท่านมีไหมท่านก็ลองดูนะฮะข้อ3เนี่ย มันก็เกี่ยวเรื่องการตัดสินใจนั่นเอง ถ้าเราโมแต่ลังเลนะครับหนึ่งใจก็อยากจะปลูกอีกหนึ่งใจก็ลังเล เอ๊ะปลูกไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงจะมีที่ซื้อที่ขายไหมนะตรงนี้ท่านตัดความกังวลนะครับทั้ง2 product เลยนะฮะทั้งโกโก้และหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์ตัวนี้ที่ผมส่งเสริมมาตลอดถึงตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าเราสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะฮะกลับไปดูในเพจของบริษัทนะครับหรือท่านที่ชมย้อนหลังนะครับท่านเองก็สามารถที่จะกดติดตามนะฮะผมเองก็มีสิ่งต่างๆมาเล่านะครับแล้วก็มาพูดแล้วก็มาบอกกับทุกท่านมาแนะนำชี้แนะทุกขั้นตอนทุกอย่างในเรื่องของอาชีพที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะแล้วผมเองก็มั่นใจว่า พี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่ที่ผมลงไปนะครับผมไปให้คำแนะนำเขานะไปสอนเรื่องวิชาการนะครับไปช่วยแก้ปัญหาให้เขานะครับเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยตั้งใจทำมาตลอดนะครับอันนี้ก็ท่านก็สบายใจได้ นะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ทั้ง1 2 3ตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆผมก็เลยเป็นหัวข้อวันนี้ที่จะแทรกให้กับทุกท่านได้ด้วยนะครับว่าเราต้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ ในการที่เราเนี่ยจะทำธุรกิจอาชีพไม่ว่าเกษตรไม่ว่าพนักงานประจำไม่ว่าข้าราชการนะครับหรือท่านที่อยู่บ้านปกติเราอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรนะครับเราก็ต้องมีสิ่งต่างเหล่านี้นะครับสุดท้ายของข้อ4ตัวนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับคือการที่เราเนี่ยต้องลงมือทำทันที นะครับอย่างมันต่อเนื่องกันเลยเนาะต่อเนื่องทั้ง1ทั้ง2 3แล้วก็4เราต้องลงมือทันทีนะครับยกตัวอย่างเช่น พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยยังไม่เคยเข้าไปดูในสวนตัวเองเลยนะครับว่าทำไมลูกโกโก้เรามัน ติดน้อยจังนะฮะทำไมโกโก้เราเนี่ยมันถึงแห้งตาย นะได้แต่มองภาพเฉยๆนะครับเรายังไม่ตัดสินใจลงมือทำเลยนะครับท่านก็ต้องลงมือทำเข้าไปดูนะฮะเข้าไปดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นถ้าเราไม่รู้เราแก้ไม่ได้ท่านก็โทรมาคุยกับผมได้นะครับ096 935 2462นะฮะผมยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษานะครับเพราะตรงนี้ผมก็จะลงพื้นที่หน้างานอยู่ตลอดนะครับไปช่วยพี่น้องเกษตรกรเราอยู่ตลอดนะครับทุกอย่างนะครับที่มันเกี่ยวเรื่องการเกษตรนะครับที่ผมลงไปนะท่านก็ต้องลงมือทำทันทีเลยนะครับก็ฝากนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากถึงท่านมหาเศรษฐีทั้งหลายนะครับท่านที่มีเนื้อที่เยอะท่านที่มีกำลังเงินมหาศาลนะครับท่านก็ หันมาดูตัวนี้ในเรื่องของอาชีพการเกษตรนะครับว่ามันจะมีความยั่งยืนได้ขนาดไหนนะครับผมเองก็ลงมือทำแบบนี้มาตลอด6ปี นะครับนี่ก็เข้าสู่ปี67นะครับก็ยังทำอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับก็68นะก็เข้าปี68แล้วเห็นไหมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อผมเคยฝันเอาไว้ว่าอยากจะเปิดบริษัทอยากมีธุรกิจของตัวเองและแล้วผมก็ใช้ความฝันมันก็เป็นความจริงกับการที่ผมกล้าลงมือทำกล้าที่จะเปิดเป็นนิติบุคคลและเป็นรูปของบริษัท นะครับแล้วก็ผมก็ตัดสินใจในการที่ผมเนี่ยลงมือทำทันที นะครับข้อ4สุดท้ายตัวนี้นะฮะท่านมันก็จำเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันว่าเราต้อง ไม่ต้องลังเลมันนะฮะเราลงมือทำทันทีเลยนะครับไม่ว่าเราจะคิดเรื่องอะไรนะครับขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆกับตัวเรา นะการที่เราเนี่ย ทำงานทุกวี่ทุกวันนะครับ ทำไมเราถึง ท้อถอยทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคนอื่นเขามีประสบความสำเร็จได้นะครับนั่นก็4ประการตัวนี้4ข้อที่ผมบอกให้กับทุกท่าน ท่านก็สามารถที่ลองกลับ หันไปดูนะฮะว่าเรามีขาด ข้อหนึ่งข้อใดไหมนะครับใน4ข้อนี้นะฮะความฝันนะครับความกล้า นะฮะแล้วก็ การตัดสินใจนะครับสุดท้ายคือการลงมือทำท่านก็ลองดูทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมใช้สื่อในการไลฟ์สดนะครับเราสามารถไลฟ์สดได้ทุกพื้นที่นะครับไลฟ์สดได้ทั่วประเทศนะไม่จำเป็นนะครับท่านก็เห็นอยู่แล้วว่ามีการขายของออนไลน์นะครับมีการออกสื่อนะฮะมีโค้ชมีครูอาจารย์ที่เข้ามาคอยแนะนำคอยสอนอันนี้ก็เช่นกัน เห็นไหมครับว่าทุกอย่าง4ข้อเนี่ยมันครบองค์ประกอบ แล้วมันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะในตัวเราเอง นะครับผมเองก็ฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็กดติดตามนะครับเพราะว่า วันนี้เป็นสิ่งที่ผมมีความตั้งใจเหมือนกันนะครับที่จะมอบความรู้สอดแทรกเข้าไปให้กับทุกท่านนะครับได้หันกลับมาดูนะครับว่าเราเนี่ย มีข้อไหนขาดตกบกพร่องไหมนะในเมื่อเราทำอยู่แล้วทำมาตลอดแต่ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จสักทีเราก็หันกลับไปดูนะครับว่าเราขาดตัวไหนหรือเปล่า นะครับเน้นย้ำนะครับว่าณปัจจุบันนี้ทาง ผมในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดผมก็ ส่งเสริมอาชีพ โกโก้ นะครับก็ยังส่งเสริมต่อนะฮะแล้วก็ ให้ความมั่นใจนะครับว่าเรื่องของโกโก้เนี่ยมันมีตลาดที่ชัดเจนแน่นอนแล้วก็เรื่องหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวตัวนี้ด้วย2 product นี้ที่อยู่ด้านข้างผมนะครับที่ท่านเห็นหน้าจอนะฮะมีทั้งหมากมีทั้งโกโก้ซึ่งเป็น2 product ที่ผมเนี่ยทำมานะทำมาถึงทุกวันนี้เลยและแล้วตลาดมันมีความชัดเจนทั้ง2 product เลยนะครับนิดนึงนะฮะว่าหมากตัวนี้บางท่านอาจจะสงสัยหรืองงนะครับว่าหมากเนี่ยมันเป็นหมากที่เรากินกับพลูกลมๆใช่ไหมไม่ใช่นะครับหมากตัวนี้ เป็นหมากตูดแหลมนะหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะก็ไปทำเรื่องสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์แล้วก็เป็น snack ของขบเคี้ยว นะครับเรื่องของหมากนะครับส่วนในการดูแลรักษาหมากเนี่ยเหมาะมากกับทุกท่านที่ไม่ค่อยมีเวลา กับ พี่น้องที่เป็นข้าราชการ นะครับเหมาะมากๆนะฮะเพราะว่า มันดูแลง่ายนะดูแลง่ายนะครับไม่ต้องการน้ำมากนะก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ปลอดภัยเกี่ยวเรื่องศัตรูพืชนะพวกแมลงที่จะมากัดแทะเนี่ย ลำบากมากเพราะว่าใบเขาจะคมแล้วก็ขมๆบ้างนะนี่เรื่องของหมากนะฮะหมากก็ดูแลง่ายนะครับแต่ท่านไหนที่ปลูกแล้วเนี่ยท่านก็ลองดูนะครับผมมั่นใจว่าตลาดตอนนี้ขาดทั้ง2 product คือต้องการอย่างมหาศาลเลยนะฮะท่านก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมเองนะครับก็ มีการรับซื้อนะฮะรับซื้อผลผลิตเนี่ย ถึงสวนเลย นะครับถึงสวนเลยจะเป็นเรื่องหมากหรือเรื่องโกโก้นะฮะเราเองก็รับซื้อถึงสวนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ ไปเที่ยวหาพี่น้องเกษตรกรด้วย นะครับตรงนี้ท่านไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะเวลาปลูกไปแล้วเนี่ยขายที่ไหนนะฮะขายยังไงก็ขายกับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนี่แหละนะครับเพราะผมเองก็ลงพื้นที่ไปแล้วไปทำสัญญาด้วยรับซื้อกลับนะแล้วไปตรวจแปลงไปเยี่ยมแปลงนะฮะไปช่วยดูแลเกิดปัญหาประเด็นตรงไหนขึ้น ถ้าเรายังไม่ไปถึงสวนท่านก็โทรเข้ามาคุยกับผมได้นะครับมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องทำยังไงอันนี้ผมเองก็ยินดี นะครับนะอันนี้ผมเองก็ ขอฝากนะขอฝากนะครับฝากพี่น้อง ทั่วไปเลยนะที่สนใจอยากปลูกนะครับเรื่องของหมากเรื่องของโกโก้นะครับตอนนี้ ในวงการตลาดทั่วไปเนี่ยมันชัดเจนเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ มันจะไม่พอด้วยซ้ำ นะครับก็เป็นโอกาสดีให้กับพี่น้องเกษตรกรและก็พี่น้องทั่วๆไปด้วยนะครับที่ จะต้องปลูกแล้วนะครับเพราะว่า จากนี้ไปอย่างบริษัทผมเองเนี่ยผมเองก็มีในเรื่องของโควต้านะโควต้าในการปลูกในการส่งเสริมผมกำหนดโควต้าตัวเองเอาไว้ที่ 1,000 ไร่ นะครับเราก็จะ move ละนะครับคือเรามีลูกไร่เดิมอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้มันไม่พอนะเราก็ต้องเริ่มส่งเสริมใหม่ นะครับเพื่อตอบโจทย์กับ หนึ่งพี่น้องเกษตรกรมีรายได้2คู่ค้าที่เขามารับซื้อผลผลิตนะครับแล้วก็3เรื่องของบริษัทกับเรื่องที่ผมเนี่ยบริหารงานอยู่ทุกวันนี้ นะครับผมจะลงอยู่ตลอดเลยนะลงพื้นที่ตลอดก็หลายๆท่านก็คงจะเห็นหน้าค่าตากันตลอดนะครับหรือหลายท่านที่อยากพบปะพูดคุยนะครับก็โทรมาหลังไมค์นะฮะหลังไมค์ได้เลยนะครับ096 935 2462อย่าลืมนะฮะแล้วก็ มีอะไรเราพูดคุยปรึกษากันได้นะครับผมฝาก4ข้อเทคนิคที่ผมบอกให้ไปนะครับในช่วงแรกๆนี้นะฮะท่านลองกลับไปดู นะครับกลับไปดูว่าเรามีข้อไหนขาดบ้างขาดแล้วเราก็เติมเต็มไปแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะผมคนหนึ่งนะครับที่ผมต้องหันกลับมาดูตัวเองว่าผมเนี่ย ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับผมเองก็จะต้องเติมเต็มเข้าไปนะครับเพื่อมันจะได้ประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีคำว่าสายนะฮะแล้วมันสามารถเดินต่อได้ตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับขอแค่ว่ายืนจริงๆนะครับอ่ะก็สัญญาณขาดหายนิดนึงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ คุณ ลูกค้านะฮะลูกค้าที่ปลูกหมากกับเรานะฮะก็ เดี๋ยว นะครับก็ตอนนี้ผมเองก็ ขอบคุณนะฮะแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์เยอะๆนะครับก็ดาบหลิวนะฮะดาบหลิวขอบคุณมากๆนะครับฝากพูดต่อๆหรือท่านก็กดติดตามหรือกดแชร์ให้ด้วยนะครับมันก็เป็นความชัดเจนนะครับทั้ง2 product ที่ผมดำเนินธุรกิจอยู่ตอนนี้นะครับฝากบอกต่อๆกันเยอะๆนะฮะมันเป็นอะไรที่ผมก็มั่นใจนะครับในการที่ผมทำธุรกิจอาชีพมาถึง6ปีก็เข้า7ปีนะครับก็ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะลงพื้นที่ด้วยนะครับพบปะพูดคุยด้วยแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะมีอะไรเราก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับหรือโทรเข้ามาหากันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ว่าผมยังไม่ได้เข้าในพื้นที่มันเกิดปัญหาขึ้นระหว่างทางยังไงก็โทรมาบอกกันนะครับผมเองก็มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับโอเคนะวันนี้ผมเองก็ ใช้เวลาพอสมควรนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เต็มที่เลยนะในเรื่องการส่งเสริมอาชีพวันนี้ก็เหมือนกันแต่เรามาบอก4เทคนิคการที่เราจะต้องประสบความสำเร็จให้กับทุกท่าน นะ ความฝันนะครับความฝันก็อย่าลืมทำนะครับแล้วก็ความกล้านะความกล้าด้วยนะครับแล้วก็ การตัดสินใจของท่านนะครับสุดท้ายลงมือทำทันทีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับทุกช่องทางนะแล้วก็ท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับโอกาสหน้าคลิปต่อๆไปผมมีอะไรดีจะมานำเสนอให้กับท่านใหม่นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีทุกท่านนะครับ